สาเหตุของโรคภูมิแพ้เนี่ยมีหลากหลายสาเหตุนะคะ แต่ว่าสาเหตุหลักๆก็คืออันที่หนึ่งพันธุกรรม และอันที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ พันธุกรรมเนี่ยโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ โดยคนที่มีประวัติพ่อแม่เป็นภูมิแพ้เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคภูมิแพ้มากกว่าคนอื่นๆ แต่ก็มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ที่ไม่มีประวัติภูมิแพ้ในครอบครัวได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้มีโรคภูมิแพ้บางอย่างที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะ เช่นโรคลมพิษบางชนิด หรือว่าเป็นพวกผื่นแพ้สัมผัสจากการสัมผัสกับพวกเครื่องประดับ หรือว่าเครื่องสำอางเป็นต้นนะคะ อันที่สองก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ เนื่องจากสารก่อภูมิแพ้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น เช่น พวกไรฝุ่น แมลงสาบ ขนหรือรังแคสุนัขแมว เกสรดอกไม้ หรือเกสรดอกหญ้าเป็นต้น นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีพวกสภาพอากาศที่เปลี่ยน หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าฝุ่นควันจากการเผาไหม้ ก็เป็นตัวกระตุ้นให้โรคภูมิแพ้กำเริบ หรือว่าเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ